ทุกคนคลิปนี้เจ้าจะพามาดูฝายน้ำล้นบ้านนาน้อยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ ยกยอค่ะ ยกยอด้วยจ้ะเพิ่นได้ปลาค่ะเพิ่นได้ปลานะคะ ก็เลยว่าจะพามาดูนะคะ พามาดูนะคะ ทุกคนบรรยากาศบ้านเฮานะคะ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศดีๆ อันนี้อุ้ยนี่เรามาล้างรถไอ้น้อง ทางนี้เพื่อกะยกอ้าบึกปลาสู้ตัวหันอ้า มาตัวหันตัวหัน ป้าดูดูดูทุกคนปลาเต้นขึ้น บุนะ จะบ้งแม่ตัวหัน พุนะพุนะพุนะ ก็สิอ่อน ข้างบนมันคือกระดุ้งค่ะ แต่ว่าปลามันเต้นปานตื้อ อือหือตอนนี้น้ำระบายน้ำล้นเฮาฝ่ายบ้านนาน้อยนะคะ
นี่ก็เอาอยู่ไปนึง
เฮ้อ
ตรงนี้
เต้ตื้อ
เอาไปนึงแล้วมันเสามาก็เดี๋ยวซื้อข้าวกล้องไปหลอกไปเที่ยว ไปที่
เรานี่ก็เป็นเออเออยังโทรไปสั่ง
ก็เราแม่ของข้าถึง นี่นะของตมเลย
บรรยากาศ
ลูกมึงว่ามัน
ดีมากๆเลย นะทุกคน เออ ล้างรถก็สบายค่ะบ่เปลืองน้ำเนาะ ค่อยพันล้างแล้วนะ แม้มันล้นแต่มือเลยนี่เมื่อเมื่อวานนะ ล้นเมื่อเช้านี้ กระดึงกระดุ้งยายบุญ แม่ค่อย นะ ก็สิอ่อนปลาเต้น บรรยากาศดีๆน้ำไหล มาอีกแล้วโยอีกแล้วนะเต้นออกนะ เอาแห่มาควงเนาะทุกคนคือละได้หานะมาผู้นึงอะได้ มาอีกคนนึงแล้ว อ้าผู้น่ะได้ได้ผู้หันผู้หันทุกคน ได้ได้ ปลาพวมถึก เบิ่งยายบนก่อนทุกคนเราโยกอะไร ยังไม่มีผลงานเพราะหากระจอมลง หุ่นหุ่นปลาบืน ก็อยากเอาหันมาตัก คือละได้ ยายวนเราได้ตักได้เมื่อกี้ เราได้ อืม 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 ให้รู้พอวิ เอาไปลงคลิป <laughs> สบายเจ้ามาล้างรถ
เออผักครับ อืมนั่น เพราะว่าครับ เลิกกว่านี้ครับ
ไปล้าง เนี่ยก่อน ซับรูดมือซะน้ำตาล โอ้น้ำไหล ไปเอียนน้ำ อืม เฮ้ยน้ำไหล น้ำไหล น้ำไหล ตอนนี้กำลังเดินนะคะทุกคน ไม่ได้หันไปนะ เพราะว่า เจ็บยาน เจ็บยานไหลไปน้ำน้ำไง เฮ้ย เฮ้ย ถึงตาฝั่งสักที ถึงตาฝั่งสักที เอาทุกคน เรามาฝั่งนี้แล้ว นะคะ อืม อืม